สำหรับไผที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่และมักกินกล้วยต้มเนาะจ้ะ มื้อนี้มาดามมีวิธีต้มกล้วยจั่งใดให้เหนียวหนึบมาฝากเนาะจ้ะ
นี่คืออยากกินไอ้กล้วยต้มจ้ะพี่น้อง สิลองเอากล้วยที่มันสุกประมาณเนี่ยไปต้มเบิ่งตามวิธีที่มาดามเห็นมานำเขาแชร์นะจ๊ะ สิลองต้มเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ตามไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง อันดับแรกนะ เราก็ ให้ตักน้ำใส่หม้อก่อนเนาะจ้ะ น้ำเราสิใส่กะว่ามันท่วมกล้วยเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็เปิดแก๊ส ใส่ไฟกลางไปหาไฟแรงเนาะจ้ะ ต้มจนกว่าน้ำจะเดือดเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเนาะจ้ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ กล้วยเราสิได้มีรสชาตินัวๆ พอดีเนาะจ้ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะเดือดเนาะจ้ะ นี่น้ำก็ได้เดือดแล้ว บัดนี้เราก็สิใส่กล้วยของเราลงไปเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่ากล้วย เปลือกของกล้วยมันจะปริออกเนาะจ้ะ ฝาหม้อเราปิด บ่ต้องปิดสนิทเนาะจ้ะ แง้มๆ นิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันสิได้ออก น้ำมันสิได้บ่ปูมเนาะจ้ะ น้ำมันสิบ่ได้ล้นออกมาจากหม้อเนาะจ้ะ ที่เราต้มก็ได้แตกเนาะจ้ะพี่น้อง ลักษณะแบบนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยเนาะจ้ะ ที่เราปิดแก๊สแล้ว บัดนี้เราก็สิเอากล้วยของเราเนาะจ้ะ ลงไปแช่ในน้ำเย็นแบบนี้เนาะจ้ะ ก็สิพักทิ้งไว้จนกว่ากล้วยของเราจะเย็นสนิทเนาะจ้ะ ช่วงที่เรารอให้กล้วยเย็นเนาะจ้ะ เราก็สิมาเตรียมต้มน้ำ ต้มน้ำให้ร้อนเนาะจ้ะ เพื่อที่เราสิได้เอากล้วยมานึ่งเนาะจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะเดือด อันนี้มาดามสิใส่เป็นน้ำต้มกล้วยเมื่อกี้นะจ๊ะ มันก็สิร้อนไวแหน่ แล้วก็สิมีความเดือดไวกว่าการที่เราเอาน้ำธรรมดามาต้มเนาะจ้ะ ในน้ำในหม้อนึ่งเราก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็สินำกล้วยที่เราแช่น้ำเย็นจัดไว้มานึ่งต่อกันเลยเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่มีหวดแบบมาดามก็สามารถใช้ซึ้งในการนึ่งได้เนาะจ้ะ นึ่งต่อไปประมาณ 30 ถึง 35 นาทีเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเราค่อยมาเบิ่งกัน ครบกำหนด 30 นาทีแล้วจ้ะ บัดนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วให้พี่น้องเบิ่งสีกล้วยก่อน ก็สิเป็นสีคล้ำๆ แบบนี้นะจ๊ะ ปิดแก๊สเลยบาดทีนี้ ตอนนี้มาดามก็ได้เอากล้วยออกมาจากหวดแล้วจ้ะพี่น้อง เราก็พักไว้ให้มันเย็นจักหน่อยซะก่อน เพราะว่ามันยังร้อนอยู่
ตอนนี้กล้วยก็ได้เย็นแล้วนะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาทำการปอกเปลือกกล้วยออก แล้วก็มาเบิ่งเนื้อข้างในของกล้วยว่ามันสิเป็นจั่งใดกันเนาะจ้ะ
กล้วยก็สิมีลักษณะสีแบบนี้ แต่มันสิมีความแน่นๆ เนาะจ้ะ มาดามสิใส่จานให้ดู เบิ่งข้างหน้ามัน เนี่ย เป็นสีประมาณนี้ นึบๆ จ้ะพี่น้องเนี่ย บ่คือกับตอนที่มาดามต้มกล้วยแบบปกติที่มาดามบ่เคยใส่สูตรนี้เด้พี่น้องเอ้ย รู้จักแล้วบาดนี้วิธีต้มกล้วยจั่งใดให้มันแซ่บเนาะ สำหรับไผที่มักกินต้มกล้วยอยากลองใส่สูตรนี้มาดามไปเฮ็ดตามเบิ่ง รับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ปอกเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้ เป็นจั่งใดจ้ะ น่ากินบ่ กับสูตรต้มกล้วย สูตรใหม่ของมาดามนี่ล่ะ สูตรนี้มาดามสิจำไว้เลย บัดนี้ต้มกล้วยจั่งใดให้แซ่บเนาะจ้ะ นึบนับ นึบนับ รับรองว่าบ่ผิดหวังจ้ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวให้ เอาท่านผู้ซิมไปใส่ล่ะ <laughs> มาดามสิซิมให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นนะ เพื่อเป็นการการันตีเนาะ เอา นึบนับ เนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กับสูตรต้มกล้วยจั่งใดให้แซ่บเนาะจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอน ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า